สวัสดีครับทุกท่านครับผมชาวดินถิ่นลาว ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านธาตุน้อย ตำบลธาตุน้อย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ ภาพที่ท่านเห็นนี่คือเจดีย์ของวัดบ้านธาตุน้อย เป็นเจดีย์องค์ขาวสวย ตั้งเด่นเป็นสง่า สวยงามตระการตา ตั้งอยู่ติดกับริมแม่น้ำชี บ้านธาตุน้อยเป็นชุมชนขนาดใหญ่ มี6หมู่ ประกอบไปด้วย หมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 6 หมู่ 7 หมู่ 8 และหมู่ 10 มีประชากรอยู่ประมาณ 3,815 คน และมีครัวเรือนกว่า 1,000 ครัวเรือน ตั้งอยู่ระหว่างอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี กับอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ ที่มาของบ้านธาตุน้อย คือสมัยก่อนมีการก่อสร้างธาตุน้อยๆเพื่อเก็บอัฐิญาติพี่น้องและบรรพบุรุษ เป็นจำนวนหลายเรียงรายตามริมแม่น้ำชี จึงเป็นที่มาของบ้านธาตุน้อย จุดเด่นของบ้านธาตุน้อย คือเป็นบ้านตำบล และเป็นที่ตั้งของส่วนราชการระดับตำบล โดยเป็นที่ตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลธาตุน้อย เป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลธาตุน้อย และมีโรงเรียนมัธยมขยายโอกาสประจำตำบล นั่นก็คือโรงเรียนบ้านธาตุน้อย ชุมชนบ้านธาตุน้อยประกอบอาชีพเกษตรกรรม นั่นก็คือทำนาในฤดูกาลทำนา และบางส่วนทำนานอกฤดูกาลทำนา หรือบ้านเฮาเอิ้นว่าเฮ็ดนาปัง และบางส่วนมีการปลูกพริก หอมกระเทียม และปลูกยางพารา ชุมชนบ้านธาตุน้อยยังคงมีการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมโบราณ นั่นก็คือวัฒนธรรมการแสดงการฟ้อนกลองตุ้ม ซึ่งส่วนหลายสิใช้แสดงกับงานประเพณีบุญบั้งไฟของชุมชน หรืองานบุญบั้งไฟของตำบลธาตุน้อย นี่เป็นภาพความสวยงาม เป็นภาพมุมสูง ผมนำมาให้ทุกท่านได้ชมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่เกิดอยู่บ้านธาตุน้อย แต่ไปทำงานต่างถิ่น ไปทำงานต่างจังหวัด ได้เห็นภาพนี้สิได้ระลึกนึกถึงชุมชนบ้านเจ้าของ หากมีโอกาสสิได้กลับมาเยี่ยมบ้าน มาพัฒนาชุมชนบ้านเกิด เมืองนอนเจ้าของ ที่นี่บ้านธาตุน้อย ตำบลธาตุน้อย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ